กรอบมากครับ HYPER PIXEL สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ HYPER PIXEL กับผมอาจารย์ชาติวรชาติสดศรีคนดีคนเดิมอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับอุปกรณ์ยังชีพนะครับ ซึ่งในอดีตเคยดังมากๆนะครับในยุคโควิด เรียกว่า work from home ใครไม่มีถือว่าเอามาก แต่หนึ่งในนั้นคือผมนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้นะครับเรามีสินค้ามานำเสนอนะครับจากค่ายที่มีชื่อว่า Tefal นะครับซึ่งตัวนี้ทาง Lazada ส่งมาให้เราได้ดูนะครับว่าสินค้าดีๆของ Lazada เนี่ยเขามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง โดยเฉพาะ TEFAL เครื่องนี้นะครับ ซึ่งต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าสินค้าชิ้นนี้นะครับผมได้มาจากเว็บ Lazada ซึ่งเป็นช้อปปิ้งออนไลน์แพลตฟอร์มนะครับในราคาไม่ถึง 1,000 บาท และแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากได้ราคาพิเศษนะครับกดใส่ตะกร้าไว้และเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีโปรโมชั่นการขายประจำเดือนธันวาคมอีกแล้วจ้า รีบกดไปสะสมแต้มสะสมคูปองนะครับแล้วสามารถซื้อในราคาพิเศษ ตัวนี้ผมได้มาเพียง 700 กว่าบาทเท่านั้นครับเมื่อใช้แต้มสะสมแล้ว ว้าว ที่สำคัญที่สุดส่งเร็วมากๆนะครับ สินค้ามาถึงสวยงามปลอดภัยไม่มีรอยเลยเฮ้ยไม่น่าเชื่อและที่สำคัญที่สุดส่งเร็วมากๆแต่ตัวนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับตัวนี้คือหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะเคยคุ้นหน้าคุ้นตาเพราะว่าตอนช่วงที่มีโควิดนะและมี work from home เนี่ยหม้อทอดไร้น้ำมันเรียกได้ว่าเป็นสินค้าขายดีใครๆก็แห่กันไปซื้อไปใช้แต่ตอนนั้นถ้าเห็นในท้องตลาดเนี่ยขายใบเป็นพันนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยรุ่นนี้ของ TEFAL นะครับสามารถทำได้ถึง 1.6 ลิตรนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูซิว่าไอ้เจ้าหม้อทอดไร้น้ำมันที่เขาเคยนิยมกันฮิตนักฮิตหนาเนี่ยเรา HYPER PIXEL รีวิวเป็นเจ้าสุดท้ายในโลกเนี่ยมันจะเอามาใช้อะไรได้บ้างและตอบโจทย์คนในยุคใหม่เจ้าตัวนี้จะใช้งานได้อย่างไรแล้วออกมาทำเมนูได้น่ากินหรือไม่เดี๋ยววันนี้ผมจะสาธิตทำอาหารให้ดูด้วยนะครับ เอาละครับก่อนอื่นเรามาแกะกล่องกันดีกว่าครับเจ้าตัวนี้นะครับคือ TEFAL นะครับชื่อรุ่น Easy Fry Compact นะครับ 1.6 ลิตร ตัวนี้เพื่อสุขภาพล้วนๆเพราะว่าอาหารที่ทำเนี่ยจะไม่มีการใส่น้ำมันนั่นเองครับมาดูกันดีกว่านะครับปัญหาเนี่ยก็คือเรื่องของสุขภาพเป็นหลักเลยนะครับซึ่งคนยุคใหม่เนี่ยเขาจะใส่ใจเรื่องของสุขภาพทำให้ในหลาย ๆ ครั้งที่เราทำขนมทำอาหารอย่างเช่นทำเฟรนช์ฟรายใช่ไหมเราก็จะไปซื้อเฟรนช์ฟรายที่มันเป็นแช่แข็งหรือเป็น frozen มาจากพวกตาม convenience store ต่าง ๆ เนี่ยเราต้องมานั่งทอดด้วย deep fry มันก็ค่อนข้างเปลืองน้ำมันเยอะและที่สำคัญน้ำมันนั้นก็อาจจะสันดาปแล้วเกิดปฏิกิริยาทำให้มันก่อให้เกิดสารก่อเกิดมะเร็งนะครับซึ่งอันนี้ค่อนข้างวุ่นวายมากๆแต่สำหรับเจ้าตัวหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยคุณสามารถ cooking ทำอาหารต่างๆได้โดยที่มันไม่ต้องใส่น้ำมันซึ่งมันก็จะช่วยคุณนั้น ลดอัตราเสี่ยงของการเกิดไขมันอุดตันเส้นเลือดนั่นเองครับแกะออกมาปั๊บนี่สิ่งแรกเลยที่เราเห็นเลยนะอันนี้เป็นคู่มือนะครับมีคู่มือมีใบรับประกันมาให้สวยงามเรียบร้อยนะครับเปิดมานี่เห็นไหมเขามีระบบการป้องกันดีมากๆนะครับมีสายไฟนะครับซึ่งสายไฟตัวนี้เป็นแบบที่มีหัวกลม3หัว ฟังให้ดีนะเผื่อบางคนปลั๊กไม่เหมือนกันตัวนี้เป็นหัวกลม3หัวหลังจากนั้นแกะออกมาเลยนี่ สุดยอดเลยฮะตอนนี้โอ้เครื่องสวยเครื่องสวย และตอนนี้นะครับเจ้าตัวหม้อทอดไร้น้ำมันของ TEFAL นะครับรุ่น Easy Fry Compact ตัวนี้นะครับ 1.6 ลิตร อยู่ในมือของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถให้กำลังไฟได้สูงถึง 1,030 วัตต์เลยนะครับ นอกจากนั้นสามารถตั้งระยะเวลาได้สูงสุดถึง 30 นาที และที่สำคัญเขามีระบบตั้งเวลาอัตโนมัติถึงเวลาปั๊บตัดความร้อนตัดไฟได้เลยทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างปลอดภัยแน่นอน จะเห็นว่าตัวนี้นะครับปุ่มของเขาเป็นปุ่มหมุนนะครับแบบอนาล็อกนะครับพอเมื่อหมุนไปปั๊บมันจะเริ่มหมุนย้อนกลับเพื่อนับเวลานะครับพอครบเวลาปุ๊บจะตัดความร้อนหรือการทำงานของตัวเครื่องด้านบนเนี่ยจะมีไฟแสดงสถานะนะครับนี่ฮะของการเปิดปิดด้านหน้าตรงนี้จะมีจานหมุนนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นที่หมุนปรับอุณหภูมิสูงสุดถึง200 องศานะครับในขณะเดียวกันนะครับตรงบริเวณด้านหน้าจะมีสัญลักษณ์ของ TEFAL ชัดเจนนะครับและจะมีส่วนที่ใส่อุปกรณ์อาหารเนี่ยมีด้ามจับสวยงามแบบนี้ ป๊าบโอ้ ตรงซึ้งด้านล่างนะครับก็จะมีตัวตะแกรงนะครับซึ่งตัวซึ้งด้านล่างตรงนี้เขาบอกว่าสามารถที่จะถอดออกมาเช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่ายนะครับเพราะว่าตัวนี้จะเห็นว่ามันเป็นตะแกรงเวลาพวกน้ำมันต่างๆก็จะหยดลงไปอยู่ข้างล่างทำให้อาหารนั้นไม่แฉะนะครับในขณะเดียวกัน ตัวนี้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าเป็นโลหะนะครับแต่ cover ด้านนอกนั้นจะเป็นพลาสติก ABS เพื่อความสวยงามนะครับในขณะเดียวกันส่วนของตัวเครื่องด้านในนะครับก็จะเห็นว่าเป็นพื้นที่กว้างเข้าไปข้างในนี้มองเข้าไปข้างล่างเนี่ยจะเห็นว่าเป็นตัวขดลวดสปริงอยู่ด้านบนตัวนี้เลยนะครับชัดเจนขดลวดตัวนี้จะเป็นขดลวดความต้านไฟสูงนะครับทำให้กระแสไฟฟ้าเข้าไปเลี้ยงแล้วมันก็เกิดเป็นความร้อนทีนี้พอเมื่อตรงนี้นะครับก็จะมีคล้ายๆกับ พัดลมนะฮะระบายลมร้อนนะครับซึ่งจะเป่าลมร้อนที่เกิดจากขดลวดเนี่ยมาหาอาหารของคุณนั่นเองครับทำให้อาหารของคุณนั้นสุกได้อย่างรวดเร็ววัสดุเนี่ยเป็นพลาสติกแบบ glossy นะครับสวยงามมันวาวนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าดีไซน์ออกมาเนี่ย ล้ำใช้ได้นะครับซึ่งการกินไฟของอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยเอาตรงๆนะครับว่าส่วนใหญ่จะกินไฟค่อนข้างเยอะเพราะเนื่องจากเป็นสินค้าที่ต้องใช้พลังงานความร้อนจากกระแสไฟฟ้าแต่ปัญหาก็คือนี่เป็นสินค้าที่มีคุณภาพจากแบรนด์ที่มีชื่อว่า TEFAL นะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินไม่ว่าจะเป็นเตารีดไอน้ำนะครับอุปกรณ์ในครัวอื่นๆของ TEFAL เขามีสินค้ามากมายหลายตัวจริงๆและเป็นสินค้าที่มีคุณภาพจัดจำหน่ายในประเทศไทยมานานนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้มั่นใจได้ถึงคุณภาพนะครับป้องกันการไฟรั่วไฟดูดรวมไปถึงการกินไฟ ตัวนี้น่าจะช่วยให้ประหยัดไฟในระบบมาตรฐานที่ควรจะเป็น และวันนี้ Lazada นะครับจัดให้เรามาสำหรับรุ่นนี้ในราคาไม่ถึง 1,000 บาทไม่ได้แล้ว อย่างนี้นอกจากจะต้องซื้อมาใช้ต้องลองทำอาหารกินกันดู เดี๋ยวเราจะมาลองทำอาหารจากเจ้าตัว TEFAL ตัว Easy Fry Compact 1.6 ลิตรตัวนี้ดูซิว่าเอามาทำเมนูอะไรได้บ้างนะครับ เอาละครับแล้วตอนนี้นะครับเราจะมาลองทำเมนูนะครับแบบง่ายๆนะครับกับการทดสอบประสิทธิภาพของเจ้าตัว TEFAL ตัวนี้นะครับมาดูกันในส่วนตรงนี้ดีกว่าครับเมนูนี้ที่เราจะทำก็เป็น Honey Toast นะครับโดยที่มีไข่ท็อปปิ้งอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็จะมีตัวชีสวางโรยเข้าไปข้างบนด้วยโอ้แค่คิดก็อ้วนแล้วแต่คราวนี้นะครับเรามาดูกันปกติเนี่ยตรงนี้เราสามารถซื้อแบบนี้นะครับเป็น Honey Toast ที่มันทาเนยสำเร็จรูปมาจากพวกบรรดาแมคโครโลตัสต่างๆตัวนี้จะมีขายนะครับวันนี้เรามีชีสนะครับซึ่งตัวนี้จะเพิ่มอรรถรสในการกินตามวิถีเด็กอ้วนอย่างเรานะครับเอามาโรยด้านบนซึ่งตัวนี้นะครับเป็นชีสแบบมอสซาเรลล่านะครับเป็นชีสแบบชนิดที่เป็น name cheese นะครับซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นชีสที่เรานึกถึงภาพง่ายๆที่ไปโรยตามพวกพิซซ่าอะไรพวกนี้ต่างๆนะครับก็จะเอาตัวนี้มาใส่เพื่อเพิ่มรสชาติเค็มๆมันๆนะครับให้กับเราในขณะเดียวกันมันจะมีแบบ2แบบนะแบบที่เป็นก้อนกับแบบที่ขูดเรียบร้อยแล้วอันนี้ผมซื้อแบบที่เป็นขูดเรียบร้อยแล้วจากแมคโครมานะครับถัดมาครับต้องมีเกลือและก็ผงอาริกาโน่นะซึ่งออริกาโน่เนี่ยอันนี้เราใช้แบบประยุกต์นะจากการกินพิซซ่าครั้งที่แล้วเราสามารถใช้ได้ครับ รวมไปถึง ketchup นะครับถ้าเกิดใครชอบนะครับก็สามารถใช้ ketchup หรือ tomato sauce เนี่ยแทนนะฮะได้เหมือนกันนะครับซึ่งอันนี้ก็มาจากการกิน KFC ครั้งที่แล้วเหมือนกันคราวนี้เรามาลองทำกันดีกว่านะครับวิธีการทำแสนง่ายดายทำตามดังนี้เลยครับก่อนอื่นเลยนะครับเอาขนมปังที่คุณต้องการนะครับซึ่งในที่นี้ของเราเนี่ยมันจะเป็น toast แบบสำเร็จรูปนะครับหลังจากนั้นนะครับจะเห็นว่าตัวขนมปังของเรานั้นจะทาเนยมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีใช้ขนมปังทั่วไปแล้วก็ทาเป็นเนยสดได้เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับใช้ช้อนของคุณนะครับกดบริเวณตรงกลางเข้าไปให้มันบุ๋มลงไปนะครับ นี่แบบนี้ กดลงไปเลยนะครับ พอกดลงไปเป็นแอ่งเสร็จนะครับให้คุณนะครับตอกไข่ใส่ลงไปตรงแอ่งนี้นะครับ อย่าลืมนะฮะว่าต้องกดเข้าไปให้มันเพียงพอนะครับไม่งั้นเดี๋ยวไข่ไก่มันจะล้นออกมาข้างนอกนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องราวของชีสนะครับซึ่งเป็นตัวมอสซาเรลล่าตัวนี้เป็น name cheese นะครับเป็นแบบชนิดขูดเส้นเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ผมก็ได้มาจากที่แมคโครเหมือนกันก็แกะออกมาเลยครับแล้วก็เอามาขูดใส่ซะเลยคราวนี้นะครับเราก็จะมาโรยนะครับนี่แบบนี้ พอหลังจากที่เราใส่ชีสเสร็จเรียบร้อยแล้วครับคราวนี้นะครับเราก็จะเข้าทำการอบนะครับเพราะเมื่ออบเสร็จเนี่ยออกมาเราค่อยใส่เกลือนิดหน่อยนะครับกับออริกาโนเป็นการปรุงรสนะครับแบบง่ายๆคราวนี้นะครับมาดูตัวเครื่องนะครับซึ่งตัวเครื่องเนี่ยจะมีวงแหวนปรับอุณหภูมิด้านหน้านะครับหมุนไปเลยครับอุณหภูมิที่200 องศานะครับเห็นไหมข้างหน้านี้จะเขียน200 องศาหลังจากนั้นนะครับให้ทำการดึงตัวนี้ออกมาหลังจากนั้นนะครับก็เอาขนมปังของเรานะครับใส่เข้าไปได้เลยครับแบบนี้ครับ พอเมื่อใส่เข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะทำการยัดเข้าไปในตัวเครื่องให้สนิททั้งทุกด้านเลยนะครับนี่ใส่ให้สนิทนะครับคราวนี้นะครับเราจะมาตั้งอุณหภูมินะครับที่200 องศาเสร็จแล้วต้องตั้งเวลาไปประมาณ 5-7 นาทีถ้าเกิดขนมปังของคุณบางนะ5 นาทีแต่ถ้าเกิดขนมปังคุณหนาแบบของผมซึ่งเป็น honey toast เนี่ยอันนี้เราจะปรับอยู่ที่ประมาณ7 นาทีครับหมุนไปเลยครับ คราวนี้ก็รอเวลานะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามันจะปังหรือมันจะพังกับเชฟมือใหม่อย่างผมครับ แล้วตอนนี้นะครับตัว honey toast ที่โรยด้วยมอสซาเรลล่าชีสพร้อมสอดไส้ไข่ของผมตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับน่ากินมากๆเลยนะครับแล้วก็หอมมากๆด้วยนะครับซึ่งง่ายมากเลยนะครับมันใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ 5-7 นาทีแต่นี่ผมใช้7 นาทีนะออกมาสุกกำลังน่ากินแล้วก็หอมมากเดี๋ยวจะลองขึ้นมาวางบนจานแล้วครับแล้วเดี๋ยวลองมาผ่ากันดูว่าข้างในไข่นั้นยังเป็นลาวาหรือว่าสุกเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับเจ้าตัว honey toast ของผมนะครับไข่ข้างในนั้นยังเป็นลาวาอยู่นะครับซึ่งถ้าเกิดใครชอบไข่ที่สุกมากกว่านี้นะครับก็สามารถนะครับตั้งเวลาให้เป็นสัก 8-9 นาทีก็ได้แต่ก็ต้องระวังมอสซาเรลล่าชีสมันไหม้นะครับซึ่งแน่นอนครับพอเมื่อเราใช้มอสซาเรลล่าชีสแบบนี้แหมหน้าตามันเหมือนพิซซ่ามากๆนะครับเดี๋ยวว่าแล้วก็ลองชิมกันสักหน่อยดีกว่านะจ๊ะว่ารสชาตินั้นอร่อยจริงหรือเปล่าหรือว่าได้แค่หน้าตาดีคราวนี้มาลองกันดูดีกว่านะครับว่าเชฟมือใหม่อย่างผมจะล่วงหรือ ไม่ล่วง <laughs> กินเลย ชีสดีงามมาก อร่อยอ่ะ แล้วไข่นะมันก็เลยหวานนะครับเพราะว่ามันสุกแบบกำลังดีนะครับเป็นลาวาสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ honey toast ตัวนี้เนี่ยเขาให้เนยมาค่อนข้างดีมากๆนะครับละลายหอมเข้าไปข้างในเนื้อขนมปังอร่อยมากๆนะครับแล้วก็หอมมากๆเลยVery good คราวนี้นะครับเราจะมาลองเมนูที่ยากกว่าเจ้าตัวขนมปังที่เป็น honey toast เมื่อสักครู่นี้นะครับเราจะมาลองทำเจ้าตัวหมูกรอบนะครับที่แสนกรอบอร่อยกับเจ้าตัวเครื่องหม้อทอดไร้น้ำมันแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะมาลองทำที่ว่าทำแบบสไตล์ homemade ที่ไม่ต้องใช้เวลานานมากนะครับจะต้องทำอย่างไรหลักๆเลยนะครับต้องมีวัตถุดิบนะครับก็คืออันที่1เลยครับตัวน้ำส้มสายชูครับ อันที่2ครับคุณก็ต้องมีแน่นอนเลยนะครับหมู3ชั้นอันนี้อาจจะหมักเกลือหรือว่าหมักซีอิ๊วหมักกระเทียมบ้างเล็กน้อยเพื่อการเข้าเนื้อเข้ารสชาติอันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับแต่ถ้าเกิดคุณจะใช้เป็นเนื้อเพียวๆดิบๆมาทำไม่ต้องหมักอันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันถัดมาครับตัวนี้เป็นฟอยล์ห่ออาหารสำหรับการ cooking หรือการทำอาหารนะครับอันนี้จำเป็นต้องใช้แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับก็คือเกลือนั่นเองครับซึ่งอันนี้ก็จะใช้ทั้งในตอนกระบวนการที่1และกระบวนการที่2ครับคราวนี้นะครับในการทำหมูกรอบแบบด้วยหม้อทอดและน้ำมันนั้นค่อนข้างง่ายและก็รวดเร็วนะครับมันจะแบ่งออกเป็น2ขั้นตอนหลักๆนะครับขั้นตอนที่1ก็คือการที่จะต้องเอาหมู3ชั้นใส่เข้าไปในฟอยล์ห่ออาหารนะครับแล้วก็เติมน้ำเข้าไปแล้วก็ยัดเข้าไปข้างในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับเพื่อทำการต้มของมันนั่นเองครับในการต้มนั้นจะใช้ไฟ200องศานะครับอยู่ที่ประมาณ20นาทีนั่นเองครับหลังจากที่ต้มเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะเอาออกมานะครับแล้วก็ใช้ตัวส้อมนะครับจิ้มเข้าไปที่หนังของเขานะครับให้มีการทะลุหรือมีรูพรุนให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะเอามาชุบกับน้ำส้มสายชูบริเวณหนังของเขาเพื่อให้มันกรอบมากขึ้นนั่นเองส่วนน้ำส้มสายชูเนี่ยก็จะเอาเพียงแค่มาทาหรือเอามาจุ่มๆแค่ตรงหนังก็พอนะครับตรงส่วนเนื้ออันนี้ไม่ต้องทำหลังจากนั้นนะครับก็จะมีการโรยเกลือหรือว่ามีการหมักเกลือเนี่ยเล็กๆน้อยๆนะครับมันก็จะทำการอบออกมาเป็นหมูกรอบสีเหลืองทองอันน่ากินภายในเวลาเพียงประมาณ 25 นาทีนั่นเองครับเรามาลองทำกันดูดีกว่านะครับว่ามันจะง่ายอย่างที่ผมพูดจริงหรือเปล่าก่อนอื่นเลยนะครับตอนนี้ผมมีหมูมาเรียบร้อยแล้วซึ่งล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้นะครับเราจะใช้ฟอยล์นะครับออกมาเลย เป็นแบบนี้เลยนะครับยาวๆแบบนี้นะครับซึ่งเราก็จะเอาฟอยล์ตัวนี้นะครับออกมา เพื่อเตรียมตัวห่อกับเจ้าตัวหมูกรอบนะครับเอาตัวหมูกรอบของเรามาเลยปุ๊บนะครับแล้วก็วางมันลงไปแบบนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับพอเมื่อดึงออกมาเสร็จนะครับทำการตัดนะครับ เสร็จแล้วนะครับหมูที่เอาใส่เข้ามาแบบนี้แล้วเราจะเติมน้ำเปล่าเข้าไปเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ตัวของเขานั้นสามารถต้มได้นั่นเองครับ คราวนี้ครับเอาตัวหม้อทอดของคุณออกมาเตรียมได้เลยนะครับทำการค่อยๆยกตัวนี้ขึ้นมานะครับอย่าให้น้ำหกนะครับห่อให้เป็นพิธี คราวนี้นะครับตัวฟอยล์เนี่ยจำเป็นจะต้องพยายามห่อให้มิดชิดนะครับเพื่อให้ไอน้ำเนี่ยทำการเรียกว่าระดมความร้อนซ่อนอยู่ข้างในนะครับ เอาละพอเมื่อเสร็จเรียบร้อยตรงนี้แล้วเราจะลองเข้าไปในหม้อต้มตรงนี้ดูนะครับซึ่งตรงนี้เราจะใช้เวลาประมาณ20นาทีนะครับในการต้มที่200องศานะครับว่าแล้วก็ยกเข้าไปทั้งแบบนี้เลยนะครับก้มเลยครับ พอปิดสนิทเรียบร้อยนะครับเหมือนเดิมนะครับหมุนไปที่20นาทีครับ แล้วก็รอเวลาครับ และตอนนี้นะครับก็ผ่านไปแล้ว 20 นาทีแรกกับการเอาหมูใส่เข้าไปในฟอยล์แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปนะครับทีนี้ลองมาดูหมูที่เราใส่ฟอยล์กันดีกว่าครับนี่คือหมูที่เราต้มเอาไว้แล้วนะครับลักษณะมันก็จะคล้ายๆกับหมูต้มเนี่ยแหละฮะซึ่งตรงนี้เราจะต้องทำขั้นตอนถัดไปนะครับโดยการที่เอาหมูตัวนี้นะครับเราจะต้องใช้ตัวมีดหรือส้อมนะครับใช้วิธีการจิ้มให้รูมันพรุนให้เยอะที่สุดนะครับโดยที่เราจะทำเฉพาะตรงส่วนหนังเท่านั้นจะไม่ได้ทำในส่วนเนื้อนะครับจำเป็นนะครับที่เราจะต้องทำการจิ้มเข้าไปนะครับแบบนี้ จิ้มเข้าไปเลยครับ โอเค คราวนี้นะครับพอเมื่อเราใช้มีดหรือว่าส้อมนะครับในการบั้งหรือว่าทำการให้หนังของมันนั้นมีรูพรุนนะครับเสร็จแล้วนะครับใช้กระดาษทิชชู่นะครับค่อยๆกดลงไปที่ตัวเนื้อหมูของคุณนะครับเพื่อให้มันค่อยๆดูดน้ำออกมา เราก็จะทำการใช้น้ำส้มสายชูนะครับทาไปที่บริเวณหนังของเขานะครับเพื่อให้แห้งแล้วก็มีความกรอบนั่นเองครับคราวนี้นะครับเราจะทำการใช้น้ำส้มสายชูนะครับเทลงที่ตรงนี้นะครับบางๆนะครับแล้วจะเอาส่วนหนังของหมูเนี่ยไปกลิ้งนะครับมาถึงก็ใช้นี่ฮะน้ำส้มสายชูทั่วไปที่เราใช้ทั่วไปเนี่ยแหละครับ คราวนี้นะครับเราจะเอาหมูส่วนที่เราทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการจุ่มเข้าไปตรงน้ำส้มสายชูแบบนี้ครับ ซึ่งแน่นอนครับตอนนี้หมูเรามีรูพรุนแล้วนะครับก็จะดูดน้ำส้มสายชูเข้ามาไว้ในหนังนะครับคราวนี้นะครับเราจะเอาเจ้าตัวหมูที่ผิวของเขานั้นมีน้ำส้มสายชูแล้วเนี่ยโรยไปด้วยเกลือนะครับพลิกมาเลยในส่วนของหนังนะนี่แล้วเราก็จะเข้าไปอบนะครับที่200องศาอีกครั้งหนึ่งนะครับ25นาทีแล้วออกมาเช็คกันดูว่าสุกทุกด้านแล้วหรือยังถ้ายังสุกไม่ครบทุกด้านนะครับเราก็จะทำการกลับด้านหรือพลิกนั่นเองครับพอพลิกเสร็จนะครับเราก็จะดูซิว่ามันสุกกรอบเหลืองได้ที่แล้วหรือยังตอนนี้ผิวของมันเรียบร้อยแล้วแล้วก็แห้งสวยงามแล้วเดี๋ยวเราจะลองเอาเข้าไปอบนะครับ25นาทีหลังจากนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะต้องพลิกกลับด้านหรือเปล่าหรือว่าจะออกมาสวยงามน่ากินลองดูกันเลย และตอนนี้นะครับเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงแล้วนะครับมีควันลอยๆออกมาให้เราได้กินกันนะครับเรามาลองลุ้นกันดีกว่านะครับว่าตกลงมันจะอร่อยกรอบหรือไม่ดำกันนะครับซึ่งตอนนี้25นาทีครบเรียบร้อยแล้ว มาลุ้นกัน มาแล้วก็ดึง ฟ้าบ เอ้ย ไม่น่าเชื่อเฮ้ยคุณผู้ชมฮะมันคือหมูกรอบที่มีหนัง แข็งกรอบนะโอ้ยสุดยอดเลยเห็นไหมสุดยอดเลยแต่ตอนนี้เนี่ยที่เราเห็นแน่ๆนะครับก็คืออย่างแรกเลยน้ำมันเนี่ยมันออกมาเยอะเหมือนกันนะแต่น้ำมันมันจะมีส่วนของกรองอยู่ด้านล่างทำให้น้ำมันเนี่ยไม่ขึ้นมาทำให้หมูเนี่ยมันไม่กรอบในขณะเดียวกันเนี่ยตอนนี้ถ้าผมดู ผมว่าสีเนี่ยมันได้แล้วนะสีเนี่ยมันได้แล้วนะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมคิดว่าน่าจะโอเคเดี๋ยวเรามาสับดูข้างในว่าข้างในมันสุกและกรอบนุ่มฉ่ำ และตอนนี้นะครับเราก็ได้เสร็จภารกิจการทำหมูกรอบนะครับด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันแล้วนะครับแหมต้องขอบอกว่ามันก็ไม่ได้ง่ายสักทีเดียวนะครับแต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินที่เราจะทำได้นะครับแต่คราวนี้เราใช้นะครับหมูอยู่ที่6ขีดนะครับซึ่งก็ชิ้นยาวๆเป็นเบลลี่ยาวๆสวยๆเลยซึ่งต้องขอบอกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับในชีวิตที่ทำหมูกรอบนะครับซึ่งเอาตรงๆนะครับเคยเห็นคนอื่นทำแล้วอยากกินมากๆวันนี้ฝันเป็นจริงแล้วนะครับด้วยหม้อทอดนะครับของ TEFAL นะครับรุ่น Easy Fry Compact นะครับ 1.6 ลิตร700 กว่าบาทเนี่ยแบบมันต้องมีอ่ะของมันต้องมีเลยบอกเลยตัวนี้เจ๋งโคตรๆซึ่งจะเห็นนะเนี่ยออกมาเดี๋ยวให้ดูตอนที่ยังไม่หั่นนะ เนี่ยดูสีที่ มันใช่อ่ะเนี่ยคุณดูสิมันเหลืองทองอ่ะมันกรอบอ่ะแค่คีบกระทบโดนนี่ก็รู้แล้วว่ากรอบแน่ๆเราจะมาลองชิมของจริงกันเพราะฉะนั้นขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมเป็นคนชิมให้ดูแล้วกันนะไขมันยังนิ่มอยู่เลยนะในขณะเดียวกันตัวเนื้อก็สุกกำลังดีไม่ overcook นะครับตัวหนังเนี่ยกรอบพอแล้วมาลองชิมให้ดูดีกว่าครับ กรอบมากครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะตัวหมูเนี่ย มันยังขาวนุ่มแล้วก็มีความจุยซี่อยู่ในนั้นนะครับมันไม่ได้แห้งกรอบแข็งเหมือนบางร้านด้วยนะ ที่สำคัญที่สุดเนี่ยตรงหนังเนี่ยมีความเค็มของเกลือเนี่ยเข้าไปช่วยแทรกหน่อยๆนะครับแล้วหนังเนี่ยกรอบอร่อยมากๆเลยนะครับ สุดยอด นี่แหละหมูกรอบที่เราอยากกิน very good ต้องขอบอกเลยครับไม่จัดไม่ได้แล้วนะครับต้องงานนี้หมูกรอบแฮชแท็กเลยครับหมูกรอบต้องมาแล้วครับ work มากๆครับ หมูกรอบเมื่อกี้กินให้ดูไปแล้วนะครับต้องขอบอกเลยนะครับว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเครื่องเพียง700กว่าบาทเนี่ยสามารถทำให้เรานะครับได้กินหมูกรอบอร่อยๆได้กินขนมปังอบกิน honey toast กิน bruschetta อร่อยๆนะครับแล้วยังสามารถรังสรรค์ทำเมนูได้อีกหลากหลายนะครับใครที่กลัวอ้วนรักสุขภาพเครื่องนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับไม่ต้องเปลืองน้ำมันอีกต่างหากนะครับและที่สำคัญที่สุดทำหมูกรอบออกมาอร่อยมากใครที่อยากจะรู้ว่าเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงนะเอาสูตรที่พวกเราบอกไปนะครับลองไปทำตามดูง่ายมากๆไม่ได้มีอะไรเป็นความลับเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับที่จะไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพวกเรานะครับโอกาสหน้าพวกเราชาย HYPER PIXEL จะมารีวิวสินค้าของ Lazada อะไรกันอีกนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากให้รีวิวสินค้าอะไรของ Lazada ช่วยรบกวนคอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะเผื่อเราเอามารีวิวให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับเอาละวันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับและอย่าลืมกดเข้าไปติดตามใน hyperpixel.online ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า ไปกินหมูกรอบก่อน จะเหลือแล้วครับ ไปเลยเด้อ